เอาว่ะท่านผู้ชม กลับมาอยู่กันในเกม CASE animatronic ว่ะ อย่าลืมสวมหูฟังโทรศัพท์คำเตือนคนที่ใจไม่กล้าหรือสตรีมีครรภ์ไม่ควรเล่นเกมนี้ กำลังโหลด ต่อ part 2แล้วนะท่านผู้ชม part ที่แล้วเนี่ยดูเหมือนว่าเราจะค้างอยู่ในห้อง อะไรวะ
I should go check out the fuse box in the control room.
ฉันควรไปตรวจดูในห้องควบคุม เสียงยังดังอยู่เหมือนเดิม เพิ่มแสงซะหน่อย มืดเหลือเกิน มองไม่เห็น แล้ว อ๋อ นี่คือป้อนรหัส ใช่ไหม ผมผ่านในนั้นไปยังวะ ผ่านกับฝันอะ ผมว่าลืมแล้วอะ แท็บเล็ตโหมด อ๋อ ผ่านมาแล้วเพราะว่า 118อ่ะ อันนี้ผมเนี่ย จดวิธีการผ่านมานะเรียบร้อยท่านผู้ชม วิธีการผ่านนี่อยู่ในมือ แต่ว่า ไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่ อุ้ยเหี้ย มันไม่ได้บอกนะว่ามีแบบนี้ด้วย อ๋อกูรู้กันเลย รหัสอะไรวะ 6118
Well, I need to find the electrical panel.
โอ เคตอนนี้ฉันต้องค้นหาแผงไฟให้เจอก็ที่เดิมแหละสักที่มึงโดนหลอกอะ ไม่มีวันที่จะโดนจำอีกแล้วตาเนี้ย อ่ะ โอเคเล่นเกมต่อ โอเค ก็เดี๋ยวมันก็จะเป็นประมาณแบบว่าอะไรอะเขาเรียกว่าอะไรอะ ให้เราเดินมาเปิดสวิตช์ไฟตรงนี้ใช่ไหม
That's better. Now I need to turn on the second fuse box.
เนี่ยให้ไปหาแผงที่2วิ่งเดินออกไปเลยนะ ชิบหายแล้ว
Holy shit!
รับโทรศัพท์นะครับผม โทรศัพท์เนี่ยจะอยู่ตรงหุ่นยนต์เลย วิ่งดิ แจ๋วแจ๋วมากวิ่งเร็วได้แค่นี้ รับโทรศัพท์นะครับผม เอาล่ะ จำอะไรขึ้นมาได้บ้างไหม
Well, starting to remember?
แกชอบของ ขวัญ
How do you like my gift?
ฉันไหม
Like it?
ถูกใจ
Like it?
ไหม มันชอบเล่นมาก
It loves, loves to play.
แล้วก็ปิดไฟ ปิดไฟด้วย ใช่วะ ท่านผู้ชมใช่ไหมวะค้นหาคีย์การ์ดนี่คีย์การ์ดอยู่นี่
Looks like it is the key card for some door.
เฮ้ยได้เรื่องว่ะได้ผลด้วย นี่ครับผม คีย์การ์ดก็เปิดห้องนี้ โอเคครับผมแล้วก็ไปเปิด ไฟแผงสอง
Well, now it seems the whole building is lit.
โอเคตอนนี้มัน
The tablet battery is empty. I remember there was a charger in Ben's room.
อุ้ย เดี๋ยว โอ้โหมันเล่นผมอย่างนี้เลยว่ะท่านผู้ชม อ้าว กดเริ่มเกมใหม่ไม่ได้ด้วยอ่ะเดี๋ยวเล่นใหม่แล้วกัน ใช่ก็ใช่ ลดเสียงเราดีกว่าว่ะ ข้าม
What a terrible dream!
โอเคฝันน่ากลัว จริงมันจะข้าม
It is midnight already.
ไปตรงนั้นมาแล้วนะ
Time to go home.
มันจะข้ามไปตรงนั้นมาแล้ว
Night call. Let's hope nothing serious.
สุดท้ายหวังว่าจะไม่ต้องอวตารอันนี้ก็คือมันก็จะต่อจาก part ที่แล้วเลย
Hello, Bishop.
นะ
Marvelous night, isn't it?
โอ้โหเมื่อกี้นี้มัน เล่นซะหนักเลยว่ะ
I'm sure you don't remember me.
ผมจะไม่อ่านด้วยกันนะ ขี้เกียจอ่านแล้ว
A lot of time has passed since our last meeting.
ที่ผม บอกว่าจดไว้เนี่ย
How do you like the new surveillance system?
คือ จดไว้ในมือ
One day,
ใช่
you took everything I had,
จะจดไว้แค่นั้นแหละ แล้วก็ ลืมไปแล้วด้วย
and now it's time to pay.
ว่า ตรงไหนต่อก็คือจดไว้ในมือแล้ว ก็
In this building, there are some echoes of the past.
จำไว้ในสมองอีกนิดหน่อย
Try to collect them so we can see who you really are.
นะ กี่โมงแล้ววะ 7:01ว่ะจะถึงเวลาเรียนแล้ว
What a psycho!
จะถึงเวลารถจะมาแล้ว
What happened with the lights? Is this some kind of deja vu?
โอเคครับผม ก็ ต่อกันเลย
I should go check out the fuse box in the control room.
มาตรงนี้เอา กูมาผิดประตูป่ะวะเดี๋ยวตรงไหนวะอ๋อนี่ประตูนี้ประตูนี้ แล้วก็วิ่งมาตรงนี้ 7388โอเคเราจะมีเจอ jump scare อยู่นี้จุดหนึ่งไม่รู้จะมีไว้ทำไมนะแห่แห่สิ7388
Well, I need to find the electrical panel.
เหมือนว่าตัวละครจะเหนื่อยได้ด้วยวะโอเคครับผมเปิด
That's better.
โอเค นะ
Now I need to turn on the second fuse box.
ที่ผมต้องวิ่งไปรับโทรศัพท์
Holy shit!
แล้วผมก็จะข้ามไปด้วยความรวดเร็วนะอันนี้จำไม่ได้จริงๆว่ะไม่อยากออกไปดูด้วยเดี๋ยวผมรอให้คำใบ้เปลี่ยนก่อนนะปิดน้ำด้วยคีย์การ์ดคีย์การ์ดคีย์การ์ดอยู่ไหนเนี่ยนี่
Looks like it is the key card for some door.
อะไร ช่างมันผมเป้าหมายของเราก็คืออะไรก็ไม่รู้นะไปเรื่อยๆเฮ้ไปเปิดแผงอะไรทำไมมันมีรูปหูอย่างนั้นอ่ะ
Well, now it seems the whole building is lit. The tablet battery is empty. I remember there was a charger in Ben's room.
มาจากไหนอ่ะไม่ไว้ใจมาซ่อนกันเหรอเดี๋ยวโอเคนี่ไม่อยู่ห้องเก็บหลักฐานใช่ไหมมันจะสามารถเดินมาตรงผมได้ เฮ้ย ไม่เห็นแบตขึ้น90กว่าอยู่เลยแบตหมดได้ไงเดี๋ยว หายแล้ว จะรู้ไหมเนี่ยออฟฟิศเบนอยู่ออฟฟิศไหน ต้องตรวจสอบจากไอ้พวกนี้เหรอ เกี่ยวอะไรกับร้านพิซซ่าอุ้ย มันกระตุก โอ้ ดักกูเป็นตัวเลยเดี๋ยว ซ่อนหน่อยซ่อนหน่อยนะ ซ่อนตรงนี้ซ่อนตรงนี้ซ่อนตรงนี้ เออเจ้า โอ้เดินอยู่กองแกงกองแกงกองแกงอยู่เลยอะ แต่ผมว่าผมเล่นไม่จบแน่เลยว่ะตาเนี่ย เสียงเดินมีอยู่ตลอดเลยนะผู้ชม โอเคงั้นแค่นี้ไปก่อนมาตะแน